สวัสดีค่ะ
ท่านสมชายครับ มั่นใจว่าคุณเชนจะได้เข้าทำเนียบไหมครับ
<laughs> อันนี้ขึ้นอยู่กับ พี่น้องประชาชน
ช่างภาพอยู่ข้างหลัง
เวลาเลือกตั้งนะ
ครับ
เราก็ได้แต่ว่า สนับสนุน ในการทำงาน ของ ดร.เชนนะ แต่ว่าไม่ได้เข้าไป เป็นเจ้าที่เจ้าการในครอบงำการทำงานเพราะว่า เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องเป็นความคิดที่อิสระส่วนตัวแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ ก็ทำงานกับทางพรรคเพื่อไทยกันไป
อืม
นะ พ่อแม่ก็อยู่เบื้องหลัง
อืม
อะไรที่ ช่วยได้ก็ คุยกันไปตามประสานะแต่
ค่ะ
เข้า
ว่าไม่ได้มาเกี่ยวข้องหรือบงการหรือ อะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่กว่า
อืม
เรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องระดับประเทศชาติ
อืม ค่ะ
นะ
ในฐานะที่เป็นคุณพ่อและในฐานะที่เราผ่าน ตำแหน่งนายกมาซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นมันก็หนักหนาสาหัส เราได้มีแบบว่า พูดกับลูกที่จะก้าวเข้าสู่การเมืองเต็มๆในฐานะแคนดิเดตยังไงบ้างอะคะ
ไม่พูดครับเพราะว่าถือว่า พ่อนี้ก็ได้ต่อสู้มาตามวิถีทาง เพราะฉะนั้นเมื่อลูกจะเข้ามา ตรงนี้แล้วก็จะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองเนี่ย ก็ต้องปล่อยให้เขาสู้กันเต็มที่
อืม
ตามความสามารถก็ร่วมกับ คณะ ที่มาร่วมด้วยกัน โดยมีพรรคเพื่อไทยเป็น เรียกว่า เป็นหลักของการต่อสู้ ก็ว่ากันไป
อืม
คือไม่ต้องบอกอะไรเพราะว่าคิดว่า ทุกคนก็รู้ว่าการต่อสู้จะเป็นยังไงนะครับพอโตขนาดนั้นแล้วเราคิดว่าเราต้องปล่อยให้เป็นอิสระจะเป็นผู้นำเป็นอะไรก็ว่ากันไปเราก็ควรจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ
ตอนนี้วิกฤตประเทศมีหลายด้านเลยฮะ
นะฮะ
คิดว่าคุณเชนจะผ่านไปได้ไหมฮะถ้าก็ได้ไปอยู่ในตำแหน่งนายก
ก็ต้องดูก่อนว่าได้เป็นหรือเปล่าอันนี้ก็ตอนนี้ทางพรรคกับทางตัวเขาแล้วก็คณะ ผู้บริหารทั้งหลายในพรรคนะก็ รวมทั้ง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้สนับสนุนนี่ก็ช่วยกันเต็มที่แต่ว่า มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีนโยบายที่ จับต้องได้ประชาชนเคยได้สัมผัสนะครับ
อืม
ผมคิดส่วนตัวนะว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ก้าวหน้ากว่าเดิมแล้วก็ เป็นรูปธรรมที่ประชาชนพึ่งหวังได้
อืม
ก็น่าจะทำให้การเลือกตั้งเนี่ย เรียกว่าเป็นที่ สนับสนุนของประชาชน
อืม
ก็ให้กำลังใจกันตรงนั้น
อืม
เราช่วย กระจาย ความคิด กระจายนโยบายของพรรค ให้ประชาชนได้รับทราบ แล้วก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนจะสนับสนุน แล้วก็เลือกนะเพราะว่าพรรคการเมืองก็มีหลายพรรคแต่เราก็จะไปพูด ตำหนิพรรคอื่นเราก็ไม่ทำแต่ว่าเรามั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยซึ่งผมก็ไม่จะเป็นผู้บริหารเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคเพื่อไทยนะเป็นสมาชิกที่ เขาเรียกว่าให้กำลังใจทุ่มเทกำลังใจให้เต็มที่เท่านั้นเถอะ
ค่ะ
แล้วก็ อยากให้เราได้นะเป็นกลับมาเป็นรัฐบาลเพื่อดูแล
อืม
ประชาชนต่อไปนะแต่ว่าได้หรือไม่ได้ก็ต้องเคารพในการออกเสียงของประชาชน
แต่ก็ค่อน
ครับ
การตัดสินใจที่ถูกต้องไหมคะท่านสมชายเพราะว่าคืออย่าง
ข้างที่จะเป็นงาน
แคนดิเดตคนนี้เนี่ยก็ถือเป็นหน้าใหม่ทางการเมืองของแล้วก็ของพรรคเพื่อไทยด้วย
ครับ
แล้วก็เกมการเมืองในครั้งนี้เนี่ยมันก็สู้กันดุเดือดมากเลยพรรคเพื่อไทย
ก็หน้าใหม่แน่นอนนะ แต่ว่าความว่าหน้าใหม่ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นผู้ด้อย โอกาสด้อยความรู้ความสามารถนะก็ต้องให้เขาแสดงอย่างเต็มที่ เพื่อเห็นว่าแม้แต่จะเป็นคนหน้าใหม่แต่สามารถถ้าหากว่าได้รับการสนับสนุนก็สามารถที่จะ นำพาพรรคนำพาประเทศชาติบ้านเมืองได้ นะก็ต้องเจ้าตัวก็ต้องไปพิสูจน์แล้วก็แสดงให้เห็น นะเพื่อ
อืม
ให้ได้รับการสนับสนุน
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ท่านนายก
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ผู้รับผู้กันเป็นแคนดิเดตดีกว่า
ถ้าได้เป็นนายกต้องบอกว่าเป็นนายกชาวเชียงใหม่หรือคุณนครดีครับ
ทั้งสอง ขอบคุณแม่ฟังนะคุณพ่อฟังด้วย
ครับ
แบบน้องอะไร